สวัสดีครับพี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแช่หวยเด็ดครับ มื้อนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เนาะครับพี่น้องผม คลิปนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาเบิง เลขทะเบียนรถแห่ไอ้ไข่ของเอื้อยนางศิริพร อำไพพงษ์ครับผมพี่น้อง พอดีครับผมได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์หนึ่งครับ ก็เลยเห็นว่ามีตัวเลข ทะเบียนรถของเอื้อยนางศิริพร ในขบวนแห่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปเฮ็ดบุญครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้สันไดพี่น้องผม ก่อนสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อผมจะได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปครับ นี่แหละครับพี่น้องข้อมูลที่ผมได้มาครับเดี๋ยวผมสิอ่านให้พี่น้อง พ่อเข้าใจสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าซูมทะเบียนรถแห่ไอ้ไข่ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน เพจรถแห่ศิริพร อำไพพงษ์ ทีมเด็กวัดออดิโอเพิ่นว่าพี่น้องผม ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเอาบุญมาฝาก ส่งงานครับ ที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี แห่ไอ้ไข่วัดป่าสว่างธรรม และงานนี้ก็ไม่พลาดสายบุญอย่างแม่นางศิริพร อำไพพงษ์มาร่วมด้วยเพิ่นว่าพี่น้องผมนี่ก็คือเลขทะเบียนรถของเอื้อยนางศิริพรเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นไปเฮ็ดบุญครับ เลขทะเบียนรถขบวนแห่เพิ่นครับผมพี่น้อง5232เด้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถ5232ครับผมเอาถ้าเห็นชอบตรงกันกะ บันทึกเซฟไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ครับผม วันจันทร์ที่16นี่ก็สิได้ลุ้นจวดจาดกันแล้วได้พี่น้องผมขอให้มีโชคนำกันเด้อพี่น้องเด้อผมก็มักอยู่ได้ละ32พี่น้องผม บ่ออกมาหลายงวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ32เนาะ เลขงามอยู่พี่น้องผม52นี่ก็บ้า สำนักอาจารย์ใดก็ให้52อยู่ได้ล่ะครับผม เอาจวดจาดฟาดบึ้มกันเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักเห็นตรงกันครับผม ก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองครับในงวดวันที่16พฤศจิกายน63นี่ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ